ถ้าเราอยากมีความจำที่ดีนะคะ เพื่อที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆให้เร็วขึ้นเข้าใจได้มากขึ้น แล้วก็จดจำสิ่งที่เรียนรู้ได้ในระยะยาวๆเนี่ยนะคะ มันก็ต้องมีเทคนิคกันหน่อยละค่ะ และวันนี้นะคะเราก็เลยนำเทคนิคจากหนังสือเล่มนี้ค่ะ สิบเอ็ด เทคนิคเรียนเก่งจำแม่นและได้คะแนนดีระดับมือโปรมาฝากกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคเหล่านั้นกันเลยนะคะ ข้อแรกค่ะ เทคนิคโพโมโดโรค่ะ เป็นเทคนิคที่ช่วยให้เราเนี่ยมีสมาธิจดจ่อแล้วก็เอาชนะการผัดวันประกันพรุ่งได้ค่ะ ข้อที่สอง เทคนิคการปล่อยใจค่ะ เมื่อเราคิดอะไรไม่ออกหรือสมองไม่แล่นเนี่ยนะคะ เขาก็บอกว่าให้เราออกไปเดินเล่นไปเดินเหม่อๆนะคะ อันนี้ได้เลยค่ะ มันจะเห็นผลดีที่สุดเลยนะคะ ข้อที่สามค่ะ เทคนิคการเพิ่มเสริมความค่ะ เทคนิคนี้นะคะ เหมาะกับคนที่ต้องการเรียนทุกเรื่องให้ได้อย่างลึกซึ้งค่ะเทคนิคที่สี่นะคะ เป็นเทคนิคการทำ To do list ค่ะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับสมองส่วนความจำขณะปฏิบัติการค่ะ ข้อที่ห้า เทคนิคการใช้ตัวย่อนะคะ การนึกเป็นภาพและประสาทแห่งความจำค่ะ เพื่อทำให้เราเนี่ยจำสิ่งต่างๆได้เก่งขึ้น จำได้แม่นขึ้น แล้วก็จำได้นานขึ้นค่ะ ข้อที่หกเทคนิคการใช้ท่าทางประกอบนะคะ เพื่อช่วยให้เกิดความกระจ่างแล้วก็คิดได้เร็วขึ้นค่ะ ข้อที่เจ็ด เทคนิคการสร้างวินัยให้กับตัวเองนะคะ เพื่อกำจัดสิ่งรบกวนแล้วก็อุปสรรคต่างๆที่อยู่รอบตัวเราในขณะที่เราเรียนรู้ค่ะ ข้อที่แปดค่ะ เทคนิคการตั้งเป้าหมายระยะยาว เป้าหมายแต่ละขั้นความสำเร็จ และเป้าหมายของการปฏิบัติค่ะ เพื่อสร้างแรงจูงใจให้ตัวเองทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จนะคะ ข้อที่เก้าค่ะ เทคนิคการอ่านแบบมีส่วนร่วมและการคิดวิเคราะห์ค่ะ เทคนิคนี้นะคะ เพื่อทำให้การอ่านของเราเนี่ยเกิดประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ ข้อที่สิบค่ะ การใช้เทคนิค Hard Start เพื่อทำให้ได้คะแนนดีในทุกครั้งที่สอบไม่ว่าเราจะสอบอะไรก็ตามนะคะ เทคนิค Hard Start เนี่ยมันเป็นเทคนิคที่เขาบอกให้เราเริ่มทำสิ่งที่มันยากที่สุดก่อน หรือทำข้อสอบข้อที่มันยากที่สุดก่อนนะคะ แต่ถ้าเราทำไม่ได้จริงๆเนี่ยก็ให้เราเปลี่ยนไปทำโจทย์ที่มันง่ายกว่าค่ะ แล้วค่อยกลับมาทำโจทย์ที่ยากกว่านะคะ ข้อที่สิบเอ็ดค่ะ การใช้เทคนิคการรู้คิดค่ะ คือเข้าใจสิ่งที่ต้องทำการตั้งเป้าหมาย การวางแผน การลงมือเรียนรู้ และการตรวจสอบปรับแก้ค่ะ เทคนิคตรงนี้นะคะ มันจะช่วยเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่เรียนเก่งขึ้น หรือเป็นระดับมือโปรขึ้น ไม่ว่าเราจะเรียนอยู่หรือทำงานก็ตามค่ะ นี่ก็คือ สิบเอ็ด ข้อเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้สิ่งต่างๆ ให้เก่งขึ้น ได้คะแนนมากขึ้น และจดจำได้มากขึ้นในระยะยาวนะคะ เล่มนี้นะคะไม่ได้เหมาะแค่นักเรียนนักศึกษาเท่านั้นค่ะ แต่ยังเหมาะกับคนทำงานที่ต้องการพัฒนาความจำและก็การเรียนรู้ให้ดีขึ้น แล้วก็เป็นมืออาชีพมากขึ้นด้วยค่ะ